สวัสดีครับ ผมครูปอนะครับ วันนี้ผมมีคำถามมาถามท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าคิดว่าเรียนจบแล้วเนี่ยจะหางานทำได้ไหมอ่าคิดว่าเรียนจบแล้วจะหางานทำได้ไหมนะครับ คือเราอาจจะได้ยินช่วงนี้ว่าแบบเออช่วงนี้มันมีเรื่องของโควิด มีคนตกงานเยอะ หางานทำไม่ได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆผมอยากจะบอกว่าตำแหน่งงานเนี่ยที่มันยังเหลืออยู่ในประเทศเราหรือในโลกเราเนี่ยจริงๆมันยังมีอีกมากมายเลย และถ้าเรามองไปดีๆอ่ะไม่ใช่แค่ช่วงโควิดนะช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่มันจะมีโควิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นประจำเลยครับเรียนจบมาหางานทำไม่ได้ หางานทำแล้วก็ไม่เหมาะกับตัวเองอยู่ได้แป๊บเดียวก็ไม่อยากอยู่แล้วอะไรแบบนี้จริงๆแล้วปัญหามันคืออะไรงั้นผมต้องย้อนกลับไปถามนี้ก่อนว่าเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยครับเราเคยรู้ไหมว่างานที่เราไปสมัครเนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนเขาต้องการคนมี skill อะไรเขาต้องการคนที่มีอะไรบ้างเพื่อที่จะเข้าไปทำงานแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ ผมเคยได้ยินน้องคนหนึ่งเขาพูดครับเขาบอกว่าเวลาไปสมัครงานเนี่ยเขาก็สมัครไปงั้นงั้นแหละเผื่อฟลุกเผื่อฟลุกได้อะไรประมาณนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้ คนคิดแบบนี้มีเยอะมาก ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับว่าถ้าในบริษัทปัจจุบันที่เขาเริ่มคัดเลือกกันแบบเข้มข้นจริงจังขึ้นเนี่ยมันก็ยากครับที่เขาจะรับคนที่แบบคิดแค่ว่าเผื่อฟลุกเข้าไป หรือมันก็ยากครับที่เขาจะรับคนที่ไม่ได้มี skill หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยเข้าไป เพราะฉะนั้นโจทย์แรกเนี่ยเราต้องตอบให้ได้ก่อนว่าไอ้งานที่เราจะไปทำเนี่ยคือมันต้องการ skill หรืออะไรต่างๆแบบไหนบ้าง คราวนี้คำถามต่อมาคือไอ้เรื่องที่ต้องรู้ว่าต้องใช้ skill แบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันต้องรู้ตอนไหน เชื่อไหมว่าบางคนคิดว่าตอนจบค่อยรู้ก็ได้ ลองย้อนกลับไปดูตัวเองก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราเคยมีสถานการณ์แบบนั้นนะครับ เราเรียนจบปีสี่ปุ๊บนะครับ เรียนจบ University เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว เราค่อยไปหางาน เอ้ย เขาต้องการ ไอ เอล เท่านี้ เขาต้องการ skill แบบนี้ เขาต้องการความสามารถแบบนี้ แล้วเราก็มานั่งโวยวาย นั่งตกใจว่าทำไมต้องการอะไรเยอะจังเลยอ่ะ แล้วจะไปเตรียมทันได้ไง ไอ เอล เจ็ด เฮ้ย ทั้งชีวิตไม่เคยเตรียม ไอ เอล มาก่อน แล้วมันจะเจ็ดได้ไง เฮ้ย ต้องเขียนโปรแกรมเป็นด้วยเหรอ ก็ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อน แล้วจะทำเป็นได้ยังไง เราเจอหลายคนมากนะที่ไปนั่งโทษว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ลองถามเองสิครับว่าแล้วใครใช้ให้คุณมานั่งหาตอนคุณเรียนจบ ว่าคุณต้องมี skill อะไรบ้างก่อนที่คุณจะไปสมัครงาน มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณหาก่อนหน้านั้นเยอะๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ตอนนี้คือโตไปแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับเด็กๆทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยลองดูซิว่าเราสามารถที่จะหาข้อมูลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ได้ล่วงหน้านานแค่ไหน ผมฝากไว้สามข้อนะครับที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะหางานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ใช่ตัวเราเองแล้วก็มีความพร้อมจริงๆ ข้อแรกตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเอง born to be อะไร เราชอบอะไรเรารักอะไรเราเก่งอะไรเราอยากทำอะไรนะครับ เอาให้มันเป็นอะไรที่รู้สึกตรงกับตัวเองที่สุดซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุดนะครับ จากนั้นอย่างที่สองครับไปดูว่าไอ้งานแบบเนี้ยมันต้องใช้ skill อะไรบ้าง skill เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ มันไม่ใช่แค่ hard skill หรือ skill ประจำงานนะ เช่นอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ต้องเขียนโปรแกรมเป็น ต้อง coding เป็น programming เป็นเนี่ย อันนี้เป็นมันต้องเป็นอยู่แล้ว แต่มันมี skill อื่นอีกที่เราอาจจะต้องทำเป็น เช่น เรา communicate กับคนได้ไหม นะครับเราวางแผนเป็นไหมเราแก้ปัญหาเป็นไหมเรามีความคิดสร้างสรรค์ไหมเราสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ไหมเราสามารถมีทีมเวิร์กหรือ leadership ได้ไหมมีอีกหลาย skill มากที่เราควรไปศึกษาไว้ล่วงหน้าว่าอาชีพเนี้ยมันต้องใช้ skill อะไรบ้างนะครับแล้วอย่างที่สามครับ เมื่อรู้แล้วว่าอาชีพในฝันเราคืออะไร skill ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง อันที่สามคือเริ่มพัฒนาตัวเองให้มี skill เหล่านั้นเลย อย่าไปรอครับ เอ้ย เดี๋ยวจบ year สิบสาม ค่อยพัฒนา เดี๋ยวจบปี สาม ค่อยพัฒนา เดี๋ยวเรียนจบไปสัก สอง ปีค่อยพัฒนา คำถามคือรออะไรครับ ถ้ามันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองฝึกตัวเองหรือทำเองเนี่ยได้ตั้งแต่วันนี้ทำเลยนะครับ งั้นตั้งเป้าก่อนจะไปทำอะไร ถ้ายังหาไม่เจอเนี่ยก็ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ อันที่สองเขาใช้ skill อะไรบ้าง เขาใช้ knowledge อะไรบ้าง เขาใช้ experience แบบไหนบ้าง อันที่สามเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้วันที่เราเรียนจบ เราสามารถวิ่งไปหางานในฝัน ไปสมัครงานเขารับทันที แล้วเราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วปัญหาที่ว่าจบมาจะมีงานทำไหม จะไม่อยู่ในใจเราอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ